คนไทยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการระมัดระวังเรื่องของโรคต่างๆ
อืม
หรือว่าเศรษฐกิจอาจจะยังก็ไม่ค่อยดี แต่ก็อยากเที่ยวอยู่
ถ้ามีสาเหตุว่าทำไมคนไทยถึงยังออกไปเที่ยวในบ้านเรากันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับต่างประเทศ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขามองว่ายังไม่กล้าไปเที่ยวต่างประเทศ ยังกลัวโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วปีนี้เองก็มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายคนก็อัดอั้นนะ
ค่ะ อา
ลางานเลยนะคะ ไปเที่ยวดีกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเอาเฉพาะต่างประเทศเนี่ย
อ่ะ
เฉพาะมกราคมถึงกันยายน หก ล้านคนแล้ว
ใช่ อีกนิดเดียว
ดังนั้นเนี่ยอีกนิดนึงจะไปสิบ
ค่ะ
ล้านคนตามที่เราวางไว้คือสิ้นปี ดังนั้นก็ต้องรอลุ้น
หลายคนจับตาว่าช่วงปลายปีนี้การท่องเที่ยวในบ้านเราจะคึกคักแค่ไหนถูกไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเห็นแพ็กเกจที่รัฐบาลเตรียมจะนำเข้าครม.เราเที่ยวด้วยกันจะมาแล้วนะคะคุณพีทดังนั้นเนี่ยคือคนที่เป็นนักท่องเที่ยวในประเทศก็รอ
อืม ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าในบ้านเราก็รอให้พวกเราเนี่ยไปเที่ยวแล้วก็กระจายเม็ดเงินนะคะสู่ผู้ประกอบการอยู่เหมือนกันทีนี้ททท.เขาก็มีความกังวลนะคะว่าเดี๋ยวกลัวคนไทยเนี่ยจะหนีไปเที่ยวต่างประเทศกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องดึงกลยุทธ์ออกมาค่ะดึงให้คนไทยเที่ยวไทยกันหน่อยนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยนะคะจากคุณถาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านการตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็บอกว่าแนวโน้มการท่องเที่ยวในประเทศในช่วงที่ผ่านมาอะถ้าเทียบปีนี้ปี
ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ช่วง เก้า เดือนแรกนะคะเทียบกับช่วงก่อนโควิดเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เที่ยวในบ้านเราเนี่ยก็เริ่มตีตื้นเข้ามา
นี่ค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี หกสอง นะคะก็มีคนออกไปเที่ยวเนี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบสอง ล้านคนต่อครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้วมีคนไปเที่ยว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านคนครั้งแล้วก็มีประเภทที่ว่าค้างกับไม่ค้าง
ค่ะ
ก็คือถ้าค้างคืนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านคนไม่ค้างคืนประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านคนค่ะ
อืม ค่ะ ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาเฉพาะมกราคมจนถึงกันยายนนะคะตัวเลขผู้มาเยี่ยมเยือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนครั้ง และถ้าเกิดว่าดูตัวเลขกระจายหน่อยละกัน
อืม
เพราะว่าคนที่พักค้างคืน
อืม
หนึ่งร้อยสาม ล้านคนครั้ง เรียกได้ว่าคือใกล้เคียงกับปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แม้ว่ายังต่างอยู่นะคะ
ถูกต้อง
แต่มาระดับประมาณล้านคนครั้งสำหรับ หนึ่งร้อย ล้านเนี่ยถือได้ว่าเยอะแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
ขณะเดียวกันไปกลับเนี่ย เจ็ดสิบสาม ล้านคนครั้ง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าคนไทยแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของการระมัดระวังเรื่องของโรคต่างๆ
อืม
หรือว่าเศรษฐกิจอาจจะยังก็ไม่ค่อยดี แต่ก็อยากเที่ยวอยู่
จริงก็มีปัจจัยบวกนะคะมีสาเหตุว่าทำไมคนไทยถึงยังออกไปเที่ยวในบ้านเรากันนะคะถ้าเทียบกับต่างประเทศเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเขามองว่ายังไม่กล้าไปเที่ยวต่างประเทศยังกลัวโควิด
ค่ะ
สิบเก้า อยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วปีนี้เองก็มีวันหยุดยาวติดต่อกันหลายคนก็อัดอั้นนะ
ค่ะ อา
ลางานเลยนะคะไปเที่ยวดีกว่า
ใช่ค่ะ
รวมถึงมีมาตรการรัฐนะคะที่ออกมาอย่างที่คุณนินาบอกนะคะ เราเที่ยวด้วยกันนี่ก็อาจเดี๋ยวจะออกมาแล้ว เท่าไหร่แล้วนะ เฟสห้าหรือเฟสหกแล้ว
เฟสห้าแล้ว และที่สำคัญมันจะมีช็อปดีมีคืนที่ไปพ่วงกับการท่องเที่ยวลดภาษีหรือว่าค่าใช้จ่ายของโรงแรมด้วยนะคุณ
ใช่ อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอานิสงส์นะคะทำให้คนอยากออกไปเที่ยว
ปิ้นอันนี้แหละ ค่ะ
ร่วมกับช่วงปลายปีนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยสถานการณ์น้ำท่วมหลาย
ค่ะ
ๆ พื้นที่เริ่มคลี่คลายก็เริ่มกลับเข้าสู่บรรยากาศของการท่องเที่ยวแล้วนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เขาก็มีการตั้งนะคะกลยุทธ์ในการ
อ่า อ่า
ดึงดูดคนไทยไปเที่ยวนะคะ
คือ
นี่เขาเรียกว่าการทำการตลาดแบบก้าวกระดก
ก้าวกระโดดไม่ใช่ก้าวกระโดดนะ
ก้าวกระดกนี่เขา ไม่ใช่ ก้าวกระดกคืออะไรนะคะคือการทำอย่างรวดเร็วให้ตรงตามพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในแต่ละ
<laughs> ค่ะ
segment ก็คือว่าตั้ง target เลยนะคะว่า
ค่ะ
เรามีนักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งหมดกี่กลุ่ม แล้วจะได้ไปวางกลยุทธ์กันนะคะ ว่าจะออกแบบเรื่องของแผนการท่องเที่ยวให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็โอ้โหมีหลายกลุ่มหลาย
ค่ะ
segment เลย ตลาดคู่รักอันนี้เยอะสุดนะคะ
ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ กลุ่มเพื่อนๆอ่ะวัยเดียวกัน senior ก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กลุ่มครอบครัวนี่ก็แบ่งแบบมีลูกเล็กนะคะอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้กลุ่มคนเดินทางคนเดียว มีทั้งกลุ่มผู้ชายแล้วก็กลุ่มผู้หญิงเหมือนกันกลุ่มเครือญาติอะไรอย่างนี้ก็มีก็ต้องแบ่ง
อืม ค่ะ
segment ออกมาเป็นแบบนี้
นี่จะเห็นได้เลยนะคะว่าคือตลาดนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มกระจายตัวแล้วก็ต้องลงไปลึกมากขึ้นจะเห็นว่ากลุ่มที่เป็นเพื่อนๆก็จะมี
ค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า
activity แบบหนึ่งเดินทางคนเดียวเขาต้องการกิจกรรมอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ยิ่งเป็นผู้ชายก็อีกแบบผู้หญิงก็อีกแบบ
<chuckles> ผู้หญิงก็อีกแบบหนึ่ง
แล้วยังจะมีกลุ่มเรียกได้ว่า
<chuckles>
แอล จี บี ที อีกโอ้โหเรียกได้ว่ามันเย่อะมากคุณปิ้นดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวหรือว่าทททเนี่ยเลยบอกว่าต้องจับจุดไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเสียตลาดเพราะว่าต้องบอกว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยแข่งกันเดือดมาก
ใช ค่ะ อืม ค่ะ มีคู่แข่ง ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาให้มันตรงตามเป้าหมายกันหน่อยก็มีกลยุทธ์นะคะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
หลักๆก็เรื่องของการความเชื่อมั่นด้านสุขอนามัยโควิด สิบเก้า ทำคอนเทนต์ที่ตอบสนองกลุ่มนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ ทำคอนเทนต์ที่ตอบสนองต่างๆ เพื่อที่จะดึงดูด เขาเชื่อว่าจะดึงนักท่องเที่ยวให้กลับมาได้
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปี หกสองอ่ะแล้วจะมีรายได้จากตลาดในประเทศอยู่ที่ประมาณ
โอ้ค่ะ
แปดจุดแปด แสนล้านบาทนะคะ
อ่าค่ะเดี๋ยวบอกเขาดีก่อนเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเอาเฉพาะต่างประเทศเนี่ยเฉพาะมกราคมถึงกันยายนหกล้านคนแล้ว
อ่ะ ใช่ อีกนิดเดียว
ดังนั้นเนี่ยอีกนิดนึงจะไปสิบล้านคนตามที่เราวางไว้คือสิ้นปีดังนั้นก็ต้องรอลุ้นค่ะ
ค่ะ